ณเดชน์ ญาญ่าอวดความหวานกลางไอจีแคปชั่นนี้ชาวเน็ตต้องแซว สำหรับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะและสาวญาญ่าอุรัสยา ถือเป็นคู่รักที่คบหากันมานานหลายปี โดยทั้งคู่ได้ปลูกต้นรักกันมาตั้งแต่สมัยเพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน จนสามารถเปลี่ยนผ่านจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง แน่นอนว่าแม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่ดีกรีความหวานของทั้งคู่ไม่เคยลดลงไปเลย จนเหล่าแฟนคลับต่างเฝ้ารอวันที่ทั้งหนุ่มณเดชน์และสาวยาย่าจูงมือเข้าพิธีวิวาห์สุดหวานแสนอบอุ่นเสียทีนั่นเอง ล่าสุดแม้ไม่ใช่วันวาเลนไทน์ก็ทำให้มดขึ้นอินสตาแกรมได้เช่นกันนะคะ สืบเนื่องจากหนุ่มณเดชน์ได้โพสต์รูปภาพขณะยืนโอบเอวสาวยาย่าอยู่ริมแม่น้ำ โดยมีวิวเป็นตึกสูงและท้องฟ้าสีสันสวยงาม แม้ภาพจะเบลอไปเสียหน่อย แต่ความรักที่มีให้กันนั้นชัดเจนอย่างแน่นอน ก่อนจะระบุแคปชั่นไว้ว่า สวัสดีงับ ไม่ได้มองวิวเลยงับ แน่นอนว่าหลังจากรูปนี้ได้ถูกเผยแพร่ไปก็มีเหล่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวกันรัวๆ เพราะดูเหมือนว่าจะพบคนคลั่งรักแฟนหนึ่งอัตรา